สวัสดีครับวันนี้พามาชมมะม่วงแฟนซีกันนะครับ บางคน สงสัยครับว่ามะม่วงแฟนซีหลายสายพันธุ์ในหนึ่งต้นจะออกลูกจริงหรือเปล่าครับ แล้วออกลูกรสชาติจะเพี้ยนหรือเปล่าครับผม อันนี้เราพามาชมกันนะครับ ต้นนี้ เป็นต้นที่สวนนะครับ ก็มี กิ่งนี้เป็น R2E2 ครับ อีกกิ่งหนึ่งก็เป็นมะม่วงเบาครับ อันนี้ก็ เป็นน้ำดอกไม้ครับผม อีกกิ่งหนึ่งก็ เป็นแม่ลูกดก ออกลูกอย่างนี้แหละครับ แต่ละกิ่งแต่ละพันธุ์ ออกไม่ซ้ำกันครับ ไม่ต่างกันครับ ดูมะม่วงเบาใต้ครับ ลูกดกมากครับ กิ่งนี้เป็น R2E2 แต่ปีนี้ยังไม่ออกลูกนะครับ ดูเบาใต้ของเราครับ เป็นช่อเลยครับ ดูน้ำดอกไม้ของเราครับ ต้นนี้เป็น แม่ลูกดกนะครับ ต้นแม่ดั้งเดิมเป็นแม่ลูกดกสูงใหญ่มากครับ สนใจมะม่วงแฟนซีสอบถามนะครับ จาก MTB กิ่งพันธุ์มะม่วงครับ ขอบคุณครับ